ในสังคมทุกวันนี้โดยเฉพาะยิ่งในสังคมบริบท ที่ เป็นบริบทของวัตถุนิยมการบริโภคการ หาความสนุกสนานและก็เป็นบริบทหนึ่งซึ่ง ไม่สนใจคุณค่าสูงๆ แต่ สนใจเฉพาะอะไรที่สัมผัสได้แต่ต้องได้สะสมได้เก็บได้ เพิ่มความมั่งคั่งได้นั้น ก็มักจะมีประโยคหนึ่งซึ่งเราจะได้ยินกันบ่อยๆนั้นก็คือ ของฟรีมีที่ไหนในโลก มันเป็นประโยคหนึ่งซึ่งบ่งบอกให้เห็นเลยว่า บางทีอาจจะมีความเข้าใจผิดที่อยู่เบื้องหลัง แต่ละคนที่เข้ามาในโลกใบนี้ เข้ามาโดยที่ไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวเข้ามา ทุกสิ่ง ที่เข้ามานั้น เขาไม่ได้เตรียมเอาไว้ล่วงหน้าด้วยซ้ำไปไม่มีการที่ว่าใครจะเกิดมาก็สะสมนั้นสะสมนี่ทำโน่นทำนี่เอาไว้พอเข้ามาก็สามารถมีสิ่งที่ต้องการ แต่แต่ละคนนั้นเข้ามามือเปล่า และเมื่อเข้ามาในโลกใบนี้แล้ว แต่ละคนนั้นก็ถ้าจะพูดกันแบบตรงไปตรงมานั้นก็คือแต่ละคน เข้ามา รับทุกสิ่งทุกอย่างฟรี ชีวิตให้ทุกอย่าง ฟรี สิ่งของต่างๆที่เขามีอยู่ใช่อาจจะมี บุคคลที่เป็นพ่อแม่เป็นบรรพบุรุษสะสมเก็บเอาไว้แล้วก็เตรียมส่งทอดมาให้ถือว่าเป็นสิ่งของที่ ได้มา แต่ก็ถือว่ายังเป็นความ ได้มาแบบฟรีอีกเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ออกเรี่ยวออกแรงสะสมมาถึงเวลาก็ยื่นมือและรับสิ่งของเหล่านี้ไป ฉะนั้นถ้ามองจากแง่นี้แล้วเนี่ย คนเราเข้ามา ในโลกใบนี้ มีของฟรีให้แก่เขาตั้งแต่เริ่มต้น ฉะนั้นการที่จะพูดว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรฟรี มีอะไรฟรีที่ไหนและอื่นๆในความเป็นจริงแล้ว เขาเข้ามาในโลกใบนี้เขาเข้ามาและพบกับการให้เปล่า ได้ทุกอย่างมาเปล่าๆใช่ในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในโลกใบนี้หลังจากที่เขาเริ่มทำงานเก็บสิ่งของต่างๆเหล่านี้แล้ว มันก็เป็นดูเหมือนว่าจะเป็นสมบัติของเขาจะเป็นของที่เขาจะต้องเก็บสงวนเอาไว้ แต่จริงๆแล้วถ้าจะพูดในแง่ของสัจธรรมของชีวิต มนุษย์คนหนึ่งที่เข้ามาในโลกใบนี้ เข้ามามือเปล่า เวลาที่เขาจะออกจากโลกใบนี้ ออกมือเปล่าเช่นเดียวกัน แม้ว่าจะมีความพยายามที่จะสะสมอะไรไว้มากมาย แต่ถึงเวลาแล้วที่ถึงช่วงเวลานั้น ที่เขาจะหยุดลมหายใจสุดท้ายของเขา ทุกสิ่งหลุดมือเข้าไปหมด และของเหล่านั้นก็ยังอยู่ในโลกนี้ต่อไป ในขณะที่ตัวเขาไปอีกมิติหนึ่ง ฉะนั้น สิ่งของต่างๆที่เข้ามาเนี่ย เขาเริ่มเข้ามาสัมผัส มาใช้เพื่อ อำนวยความสะดวกตามมีตามที่จัดหาได้ เขาต้องมีความรู้สึกลึกๆว่าสิ่งของเหล่านี้เป็นสิ่งของที่ได้มาฟรีตั้งแต่เริ่มต้นกำเนิด ฉะนั้นแม้แต่เขาจะไป ทำมาหากินครอบครอง ก็น่าจะมีจิตใจหนึ่งซึ่งสำนึก ในบุญคุณของการได้เปล่าตั้งแต่เริ่มต้น เวลาเดียวกันก็มีความสำนึกอยู่ว่าวันหนึ่งไอ้สิ่งของที่เขายึดถืออยู่เนี่ยที่เขาถือว่ามันมากมายก่ายกองที่สะสมไว้นั้น มันก็จะหลุดมือเขาไป และปลดปล่อยเขา ไป ตัวเปล่าอีกเหมือนเดิม ฉะนั้นท่าทีอย่างนี้ ในขณะที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ มันน่าจะมี สติ แล้วก็มีความสำนึกในการที่จะมองสิ่งต่างๆว่าในเมื่อสิ่งของต่างๆเหล่านี้เขามีอยู่ในโลก เราสามารถได้เยอะกว่าคนอื่นเขาหน่อย แต่ก็ยังเป็นสมบัติของโลกใบนี้ เรามีบรรพบุรุษสะสมเอาไว้เป็นมรดกตกทอด แต่มันก็ยังเป็นสมบัติของโลกใบนี้อยู่ ฉะนั้นถ้าคนคนหนึ่งเข้ามาในโลกใบนี้พร้อมกับความสำนึกนี้ ความรู้สึกว่า สิ่งของต่างๆเหล่านี้ จะมีการแบ่งใช้ มีการยืม มีการให้ มีการเอื้อเฟื้อ มันเป็นน่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาติ เพราะว่าลึกๆตั้งแต่ต้นกำเนิดของเขานั้น เขาได้รับมาเต็มๆ ฉะนั้นถ้าสมมติว่าเขาสำนึกถึงต้นกำเนิดของเขาว่า เขาเข้ามาในโลกใบนี้ เริ่มจากการรับ เขาก็พร้อมที่จะ ก้าวเข้าไปสู่การให้ ในเมื่อเข้ามาในโลกใบนี้ ธรรมชาติก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ก็ดี มีแต่ให้เขาเพื่อให้ชีวิตเขาสมบูรณ์ในช่วงหนึ่งของชีวิตของเขานั้น เขาน่าจะมีความสำนึกถึงอีกมิติหนึ่งของชีวิตนั้นก็คือ ในเมื่อมีการรับก็ต้องควรจะมีการให้ ในเมื่อธรรมชาติ เอื้อเฟื้อให้เขาทุกอย่าง ต้นไม้แต่ละต้นที่ให้ผล ให้แบบไม่คิดสงวนอะไรไว้เลย มีเท่าไหร่ก็อยู่ที่นั่น คนอยากจะเก็บมากเก็บน้อย น่าเสียดายที่ว่าหลายๆคน ไม่รู้จักคำว่า การแบ่งปัน เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้เรียนรู้จากธรรมชาติเลยแม้แต่นิดเดียว ในขณะที่ธรรมชาติมีแต่ให้มีแต่ให้ หลายคนก็มีแต่กอบโกย มีแต่กอบโกย และ เข้าทำนองที่ว่าใครมือยาวสาวได้สาวเอา ก็เลยกอบโกยจนเกินกินเกินใช้ ในขณะที่บางคนน่าจะได้อะไรบางอย่างไปจากธรรมชาติที่เอื้อให้นั้นก็ขาดลง และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ จนกระทั่งคนเริ่มมีทัศนคติที่ผิดที่ว่าของฟรีมีที่ไหนในโลก จริงๆแล้ว ตั้งแต่เขาก้าวเข้ามาในโลกก้าวแรก จนถึงเวลาที่เขาจะก้าวสุดท้ายที่ออกไปนั้น ทุกอย่างฟรีให้เขาหมด ชีวิต ให้อะไรของแก่เขาโดยตลอด ถ้ามองจากแง่นี้แล้ว แต่ละคนน่าจะมีความสำนึกว่า ในเมื่อเราเข้ามาในโลกใบนี้ เราได้ทุกอย่าง โดยที่ไม่ได้คิดจะมีไว้ก่อนแล้วนั้นทำไมเราไม่รู้จักแบ่งปันล่ะ ทำไมเราจะไม่รู้จักเลียนแบบธรรมชาติล่ะ ธรรมชาติที่เขามีแต่ให้กับให้ ถ้าคนเราย้อนกลับไปสู่ธรรมชาติ และรู้จักคำว่าให้บ้าง ทุกอย่างในโลกในสังคมใบนี้มันน่าจะลงตัว มันน่าจะสมดุล เพราะว่ามีคนให้มีคนรับ มีคนรับก็มีคนให้และอื่นๆนั่นน่ะมันเป็นวงจรหนึ่งของธรรมชาติ การให้การรับเป็นวงจรที่ เป็นธรรมชาติของธรรมชาติของโลกใบนี้ ฉะนั้นคนที่เข้ามาในโลกเนี่ย ถ้าเขาไม่เดินตามวงจรนี้ให้รับรับให้ เขาก็จะเริ่มขัด มีแต่รับมีแต่รับมีแต่รับ การที่จะหมุนไปรอบๆวงจรแห่งชีวิตและธรรมชาตินี้ก็จะสะดุด และที่สุดชีวิตเขาอ่ะไม่ใช่ว่าจะเป็นชีวิตหนึ่งที่มีความสุขมากมายนะ คนที่กอบโกยไว้เยอะๆไม่ได้คิดว่าไม่น่าจะคิดว่าตัวเขามีความสุขมากที่สุดมากกว่าคนอื่นๆไม่ใช่ เพราะความสุขแท้ๆของจิตใจของมนุษย์ต้องเรียนรู้จากธรรมชาติ ธรรมชาติมีแต่ให้กับให้ การรู้จักให้ จึงเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติของมนุษย์ การที่เริ่มสะสม เก็บโกยแล้วก็หวงแหนนั้น มันไม่ใช่ธรรมชาติของมนุษย์ แต่เป็นธรรมชาติอย่างอื่น ซึ่งไม่ได้เติมเต็มศักดิ์ศรีให้แก่มนุษย์อย่างแท้จริง หากว่าคนเรารู้จักมอง ธรรมชาติรอบข้าง มองที่มา ที่ไปของแต่ละคนของตัวเขาเองแล้ว ที่สุดประโยคที่ว่า ของฟรีมีที่ไหนในโลกนั้นน่ะมันคงต้องหายไป เพราะว่า ทุกอย่างได้ฟรีหมด อากาศได้ฟรี น้ำได้ฟรี และธรรมชาติต่างๆได้ฟรีนั้น มีให้เห็นรอบตัว เพียงแต่ว่าแต่ละคนรู้จักให้อะไรฟรีๆแก่ใครบ้างแล้วหรือยัง